ชาลี มังเกอร์ ชายผู้ไม่เคยยอมอ่อนข้อให้กับความผิดพลาดในการลงทุน โดย Tren Griffin จารุจรรย์ คงมีสุข แปล EP 3 หลักการที่ 2 ซื้อในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงมากๆ เพื่อให้มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย แนวคิดเรื่องส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย ซึ่งเป็นหนึ่งในกฎของเกรแฮมนั้น จะไม่มีวันล้าสมัย ชาลี มังเกอร์ กล่าวในงานประชุมประจำปีของบริษัทเวสโค ปี 2003 ไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเจ๋งขนาดไหน ก็ไม่มีวันคุ้มราคาที่ไม่มีการจำกัด เราจำเป็นต้องมีราคาที่สมเหตุสมผล และมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่รองรับความผันแปรต่างๆในชีวิต ชาลี มังเกอร์ ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว BBC ปี 2009 ประเด็นที่มังเกอร์ต้องการจะสื่อก็คือ หากมีหลักการเดียวที่นักลงทุนแบบเน้นคุณค่า ควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ก็ต้องเป็นเรื่องส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยนี้เอง เบน เกรแฮม ก็ย้ำในประเด็นเดียวกัน ถ้าผมต้องกลั่นกรองเคล็ดลับในการลงทุนอย่างปลอดภัยออกมา ให้เหลือเพียง 3 คำ ผมขอเสนอคำคมนี้ Margin of Safety เบน เกรแฮม จากหนังสือเรื่อง The Intelligent Investor ปี 1949 ว่าแต่ Margin of Safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยนี้คืออะไร ตามคำจำกัดความของเบน เกรแฮม มันคือส่วนต่างที่เป็นบวก ระหว่างราคาซื้อขาย และมูลค่าประเมินที่แท้จริง โดยมูลค่าที่แท้จริง ก็คือมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดในอนาคตทั้งหมด และส่วนต่างที่ว่าก็คือ ส่วนต่างระหว่างมูลค่าที่แท้จริงดังกล่าว กับราคาในตลาดณตอนนั้นนั่นเอง ซึ่งจุดประสงค์ในการมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยนี้ค่อนข้างชัดเจนในความคิดของเกรแฮม หลักๆแล้ว ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย มีไว้เพื่อทำให้ไม่จำเป็นต้องคาดคะเนอนาคตอย่างแม่นยำ เซธ คลาแมน สรุปวิธีการลงทุนแบบเน้นคุณค่าของเกรแฮมไว้ง่ายๆว่า ซื้อในราคาที่ถูกมากๆ ตามหลักการส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย จากนั้นก็รอ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ยากที่สุดคือการรอนี่เอง ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยสำหรับนักลงทุน ก็เปรียบเสมือนระยะห่างจากรถคันหน้า เวลาขับรถบนทางด่วนนั่นเอง จุดประสงค์ของทั้งสองสิ่งนี้ คือเพื่อหลีกเลี่ยงการต้องคาดเดา ถ้าคุณเว้นระยะห่างเพียงพอ ระหว่างรถคุณกับรถคันหน้า คุณก็แค่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเห็นในตอนนั้น โดยไม่ต้องพยายามคาดเดาว่าคนขับรถคันหน้าจะทำอะไร แต่ถ้าคุณขับจ่อท้ายคันหน้าอยู่ คุณไม่สามารถทำแค่ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่จำเป็นต้องคาดเดาด้วย ไม่อย่างนั้นแล้ว คุณก็มีโอกาสสูงที่จะขับรถชนท้ายคันหน้า เป้าหมายของคุณในฐานะนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าก็เช่นกัน คุณต้องการซื้อหุ้นในราคาต่ำ พอที่คุณจะไม่ต้องคาดคะเนถึงการเคลื่อนไหวของราคาในระยะสั้น ทั้งนี้การเว้นระยะห่างเช่นนี้ เป็นธรรมชาติของคนแบบมังเกอร์ที่พยายามจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำได้ยาก เช่น การทำนายอนาคต ถึงแม้ว่าคนทั่วไปชอบที่จะแก้ปัญหายากๆ แต่มังเกอร์เรียนรู้ที่จะไม่ทำเช่นนั้น เซธ คลาแมน อธิบายเรื่องส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยไว้ดังนี้ ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยถูกสร้างขึ้นเมื่อเราซื้อหลักทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงมากๆ เพื่อช่วยรองรับความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ หรือความผันผวนอย่างรุนแรง ในสถานการณ์อันซับซ้อน คาดเดาไม่ได้ และเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เซธ คลาแมน จากหนังสือเรื่อง Margin of Safety ปี 1991 ประเด็นข้างต้นนี้สำคัญ การคาดเดาในสิ่งที่ซับซ้อน มักจะเกิดความผิดพลาดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย จะช่วยให้คุณยังได้ผลตอบแทนที่ดีอยู่ แม้ว่าคุณจะทำผิดพลาดไปบ้าง และถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรพลาดเลย คุณก็จะยิ่งได้ผลตอบแทนสูงขึ้นไปอีก มังเกอร์มีมุมมองที่ชัดเจนในเรื่องนี้ ดังที่เขาเคยกล่าวถึงไว้หลายครั้ง ในทางวิศวกรรมจะมีการออกแบบให้มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเสมอ แต่ในทางการเงิน คนกลับไม่สนใจความปลอดภัย และปล่อยให้ปัญหาสะสมเป็นดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆ ชาลี มังเกอร์ กล่าวในการประชุมประจำปีของบริษัทเบิร์กเชียร์ปี 2003 ถ้าคุณนำราคาหุ้นมาคูณด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมดแล้วได้ออกมาน้อยกว่า หรือเท่ากับ1 ใน 3 ของมูลค่าซื้อขายกิจการนั้นๆแล้วล่ะก็ เบนเกรแฮมจะบอกว่าคุณได้เปรียบมากทีเดียว แม้ว่าบริษัทนั้นจะเป็นบริษัทคร่ำครึที่บริหารโดยตาแก่ขี้เหล้าคุณก็ยังจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆมากมายจากมูลค่าหุ้นที่แท้จริงอันเหลือล้น ซึ่งทำให้คุณมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยมากทีเดียว ชาลี มังเกอร์ กล่าวไว้ที่โรงเรียนธุรกิจแห่งมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ปี 1994 มังเกอร์เชื่อว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยในการลงทุนมีหลักการเดียวกับในเชิงวิศวกรรม เช่น ในการสร้างสะพาน วิศวกรจะต้องมั่นใจว่าสะพานแข็งแรงมากกว่าที่จำเป็น เพื่อให้สามารถรับน้ำหนักได้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่สุด บัฟเฟตต์เคยเขียนไว้ว่า เมื่อคุณสร้างสะพาน คุณต้องการให้มันรับน้ำหนักได้ 15 ตัน แม้ว่าจริงๆแล้ว คุณจะต้องการขับรถบรรทุกที่หนักแค่ 5 ตัน ข้ามสะพานนี้ก็ตาม ในการลงทุนก็ควรใช้หลักการเดียวกัน มังเกอร์เองก็เชื่อแบบนี้เช่นกัน กฎข้อแรกของการลงทุนคืออย่าทำพลาดอย่างมหันต์และกฎข้อที่2ก็คือจงทำตามกฎข้อแรกให้คิดง่ายๆว่าการมีระยะการกระแทกนั้นสามารถช่วยป้องกันคุณจากการทำพลาดได้ซึ่งนี่คือแนวคิดเบื้องหลังหลักการเรื่องการส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยนั่นเองถ้าคุณซื้อในราคาต่ำๆคุณก็จะมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยมาช่วยรองรับความผิดพลาดของคุณและเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทุกคนล้วนทำผิดพลาดได้ดังนั้นการมีประกันเป็นสิ่งที่ฉลาดอย่างไรก็ตามการหาโอกาสการลงทุนที่มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่เหมาะสมนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นคุณจึงต้องใจเย็นคนส่วนใหญ่มักอดใจไม่ได้ที่ต้องทำอะไรสักอย่างระหว่างที่รอตลอดหลายปีที่ผ่านมามังเกอร์ค้นพบว่าการปรับเปลี่ยนและต่อยอดโดยไม่ให้กระทบกับหลักการพื้นฐาน4ข้อของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าของเกรแฮมนั้นทำให้แนวคิดนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้กับภาวะการลงทุนที่เปลี่ยนไป ลูกศิษย์ลูกหาของเบนเกรแฮมเริ่มเปลี่ยนคำจำกัดความของหุ้นราคาถูกและพวกเขาก็คอยเปลี่ยนมันอยู่เรื่อยๆเพื่อจะได้สามารถทำสิ่งที่เคยทำได้มาตลอดและมันก็ยังได้ผลดีอยู่ชาลีมังเกอร์กล่าวไว้ที่โรงเรียนธุรกิจแห่งมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียปี 1994 คำว่าหุ้นราคาถูกที่มังเกอร์พูดถึงนั้นเป็นเรื่องสำคัญการที่หุ้นราคาตกลงมาหรือราคาต่ำกว่าจุดสูงสุดยังไม่นับว่าเพียงพอการที่หุ้นราคาถูกลงเมื่อเทียบกับราคาในอดีตไม่ได้แปลว่ามันคือหุ้นราคาถูกณปัจจุบันการมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยนั้นหมายความว่าหุ้นจะต้องมีมูลค่ามากกว่าราคาที่จ่ายไปพอสมควรแต่จะต้องมากกว่าเท่าใดนั้นเราจะพูดถึงกันที่หลังสิ่งที่นักลงทุนแบบเน้นคุณค่าต้องจำไว้เสมอคือราคาคือสิ่งที่คุณจ่ายขณะที่มูลค่าคือสิ่งที่คุณได้รับ มันจึงเป็นเรื่องปกติที่นักลงทุนแบบเน้นคุณค่าจะพูดในทำนองว่าเป้าหมายของผมในการซื้อสินทรัพย์คือซื้อ1ดอลลาร์ในราคา70เซนต์เขาอาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องซื้อ1ดอลลาร์ในราคา70เซนต์เป๊ะๆแต่แปลว่าต้องการซื้อในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงอยู่พอสมควรและเมื่อนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าแล้วเขาก็ยังสามารถได้กำไรอยู่แม้ว่าจะทำอะไรผิดพลาดไปอย่างใหญ่หลวงก็ตาม เบนเกรแฮมต้องเรียนรู้มากพอสมควรในฐานะนักลงทุนแนวคิดของเขาในการประเมินมูลค่าบริษัทนั้นได้รับอิทธิพลมาจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่และความหายนะของตลาดหุ้นซึ่งเกือบจะทำลายชีวิตเขาและทำให้เขาหวาดกลัวตลาดอยู่ลึกๆไปตลอดชีวิตแนวคิดและวิธีการต่างๆของเกรแฮมถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในสภาพแบบนั้นอีกนั่นเอง ผมคิดว่าในฐานะนักลงทุนแล้ว เบนเกรแฮมไม่เก่งเท่าวอร์เรน บัฟเฟตต์และอาจจะสู้ผมไม่ได้ด้วยซ้ำ การซื้อหุ้นราคาถูกในบริษัทที่มีโอกาสโตอย่างจำกัด ซึ่งยอมขายหุ้นในราคาแค่เศษเสี้ยวของราคาที่จะได้จากการขายกิจการ หรือการล้มเลิกกิจการแล้วชำระบัญชีนั้น ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเงินที่พวกเรามี คุณไม่สามารถใช้วิธีนี้กับคนที่มีเงินหลายพันล้าน หรือแม้แต่หลายล้านได้ แต่เกรแฮมเป็นนักเขียนที่เก่ง เป็นอาจารย์ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้ชายที่ฉลาดหลักแหลม เขาเป็นหนึ่งในผู้รอบรู้เรื่องธุรกิจการลงทุนในยุคนั้น หรือจริงๆ อาจจะเป็นผู้รอบรู้เพียงคนเดียวด้วยซ้ำ ชาลี มังเกอร์ ในการสัมภาษณ์กับเจสัน สไวท์ ปี 2004 ประเด็นสำคัญที่มังเกอร์กล่าวถึงข้างต้นนี้คือ เบน เกรแฮม ใช้หลักการเรื่องส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย ในยุคสมัยของเขา ต่างจากที่นักลงทุน เช่น ชาลี มังเกอร์ หรือบัฟเฟตต์นำมาใช้ในยุคนี้ ในควันหลงจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่นั้น เกรแฮมใช้เวลาเกือบทั้งหมด ในการค้นหาบริษัทที่หากล้มเลิกกิจการแล้ว จะมีมูลค่ามากกว่าดำเนินงานต่อ ผลพวงจากหายนะในตลาดหุ้นทำให้คนส่วนใหญ่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะถือหุ้น ซึ่งทำให้บริษัทหลายๆแห่ง สามารถถูกซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าทรัพย์สิน ในกรณีที่ล้มเลิกกิจการ และชำระบัญชีเสียอีก บริษัทแบบนี้มีอยู่เกลื่อนกลาดในยุคนั้น และเมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มจะหายากขึ้นเรื่อยๆ เกรแฮมเคยออกมาพูดในช่วงบั้นปลายชีวิต ซึ่งหลายๆคนยังคงไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือการที่บริษัทไม่ได้ซื้อขายกันในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่า ในกรณีที่ล้มเลิกกิจการ ไม่ได้แปลว่าคุณจะนำหลักการการลงทุนแบบเน้นคุณค่าของเกรแฮมไปใช้อย่างประสบความสำเร็จไม่ได้ อย่างไรก็ดี ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป หลังจากยุคเศรษฐกิจตกต่ำ มังเกอร์และนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าคนอื่นๆ นำหลักการของเกรแฮมมาประยุกต์ใช้กับบริษัทที่มีคุณภาพดี แทนที่จะเป็นบริษัทราคาถูก ทั้งนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องการประเมินคุณภาพของบริษัทที่หลัง แต่หลักการเรื่องส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยนั้นยังคงอยู่และใช้ได้ผลเหมือนเดิม นักลงทุนบางคนเริ่มปรับเปลี่ยนตัวแปรต่างๆ ที่ใช้ในหลักการของเกรแฮม ในขณะที่วอลเตอร์ ชลอต ฮาวเวิร์ด มาร์กส์ เซธ คลาแมน และนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าบางคน ยังคงเดินตามวิธีของเกรแฮมอย่างใกล้ชิด โดยพยายามหาบริษัทที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าในกรณีที่ล้มเลิกกิจการ พวกเขาเน้นการลงทุนในตลาดเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีการซื้อขาย เนื่องจากในตลาดใหญ่ๆ บริษัทแบบนั้นหายากแล้ว ฮาวเวิร์ด มาร์กส์ พูดไว้ว่า การลงทุนแบบมุ่งหวังผล คือการพยายามเสาะหาความผิดพลาด โดยในมุมมองของเขานั้น ความผิดพลาดเหล่านี้จะหาได้ง่ายที่สุดในสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หรือบริษัทที่ประสบปัญหา รวมทั้งในตลาดที่ไม่ค่อยมีการซื้อขายมากนัก หลักการที่ 3 จงทำให้ตลาดเป็นผู้รับใช้คุณ ไม่ใช่เจ้านายคุณ เบน เกรแฮม มีแนวคิดว่าตลาดเป็นคนที่มีชื่อว่านายตลาด Mister Market แทนที่จะคิดว่าตลาดมีประสิทธิภาพ เขากลับมองว่าตลาดเป็นคนที่เป็นโรคอารมณ์สองขั้ว ซึ่งแวะมาเยี่ยมเยียนทุกวัน บางวันนายตลาดจะบอกว่าฉันจะแบ่งขายหุ้นของฉันให้ในราคาที่ถูกมากๆ เมื่อเทียบกับมูลค่าของมันในหัวคุณ ส่วนวันอื่นเขาก็อาจบอกว่า ฉันจะซื้อหุ้นของคุณในราคาที่สูงกว่ามากๆ เมื่อเทียบกับมูลค่าของมันในหัวคุณ ชาลี มังเกอร์ กล่าวไว้ที่โรงเรียนธุรกิจแห่งมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ปี 1994 มังเกอร์ชี้ให้เห็นว่าแนวคิดของเกรแฮมเรื่องนายตลาดนั้นเรียบง่าย แต่มีอิทธิพลมาก โดยนักลงทุนแบบเน้นคุณค่า เชื่อว่าตลาดเปรียบเสมือนคนเป็นโรคไบโพล่าที่คาดเดาไม่ได้ในระยะสั้น โดยเวลาตลาดซึมเศร้า เขาจะยอมขายของให้คุณในราคาถูกเป็นพิเศษ และเวลาครึ้มอกครึ้มใจ ก็จะยอมจ่ายให้คุณเกินกว่ามูลค่าของสินทรัพย์นั้นๆ สิ่งสำคัญคือคุณต้องสามารถรู้อารมณ์ของตลาดว่ากำลังรื่นเริงหรือซึมเศร้า เพื่อที่จะนำแนวคิดการลงทุนของเกรแฮมไปใช้ได้อย่างประสบความสำเร็จ ปัญหาทางอารมณ์ของนายตลาดเกิดขึ้นเนื่องจากตลาดประกอบด้วยผู้คนหลากหลายที่พยายามตั้งราคาสินทรัพย์โดยขึ้นกับอารมณ์ของตัวเอง รวมถึงการคาดการณ์พฤติกรรมและการคาดการณ์ของคนอื่นๆ ดังเช่นที่เบนเกรแฮมกล่าวไว้ว่าคุณ A พยายามตัดสินใจว่าคุณ B คุณ C และคุณ D น่าจะตัดสินใจอย่างไร ขณะที่คุณ B คุณ C และคุณ D เองก็พยายามทำอย่างเดียวกัน สำหรับนักลงทุนแบบเน้นคุณค่านั้น โอกาสในการซื้อมีมากที่สุด ตอนที่ตลาดกำลังซึมเศร้า เพราะราคาหุ้นมักจะถูกประเมินผิดพลาด และทำให้มีโอกาสได้ราคาต่ำเป็นพิเศษ เบนเกรแฮม มักจะสงสัยว่าทำไมคนถึงมองการที่หุ้นราคาตกเป็นเรื่องไม่ดี ทั้งที่จริงๆแล้วนับเป็นโอกาส เนื่องจากตราบใดที่ปัจจัยพื้นฐานของธุรกิจยังคงเหมือนเดิม มุมมองของตลาดต่อราคาหุ้นในระยะสั้น ก็ไม่มีความหมายอะไร เพราะราคาจะถูกปรับให้ถูกต้องเองในระยะยาว ความคิดแบบนี้ตอกย้ำความสำคัญของการวิเคราะห์ธุรกิจ โดยใช้ปัจจัยพื้นฐานซึ่งประกอบด้วย 3 ขั้นตอนคือ 1. วิเคราะห์ธุรกิจเพื่อประเมินมูลค่าที่แท้จริง 2. ซื้อสินทรัพย์ในราคาถูกมากๆ และ 3. รอ ทุกครั้งที่พูดถึงตลาดย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องถกเถียงกัน เกี่ยวกับทฤษฎีตลาดมีประสิทธิภาพ ผู้ที่เชื่อสมมติฐานนี้อย่างสุดโต่งเชื่อว่านักลงทุนไม่สามารถได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดได้ เนื่องจากทุกอย่างถูกตั้งราคามาอย่างถูกต้องแล้ว อย่างไรก็ตาม มังเกอร์ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ เขามองว่าตลาดมีประสิทธิภาพโดยส่วนใหญ่ แต่ไม่ใช่โดยสมบูรณ์ ผมเชื่อว่าตลาดพอมีประสิทธิภาพอยู่บ้าง ซึ่งทำให้นักลงทุนที่แค่เพียงฉลาด ยากที่จะเอาชนะตลาดได้ แต่ผมเชื่อว่าตลาดไม่ได้มีประสิทธิภาพเต็มร้อย และความต่างระหว่างพอมีประสิทธิภาพ กับมีประสิทธิภาพเต็มร้อยนี่แหละทำให้คนอย่างเราสามารถสร้างสถิติที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ได้ ตลาดมีประสิทธิภาพพอที่คนทั่วไป จะทำสถิติการลงทุนเจ๋งๆได้ยาก แต่ไม่ถึงกับเป็นไปไม่ได้ ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ไม่กี่คนที่จะทำได้ พวกหัวกะทิ 3-4% ในแวดวงการจัดการการลงทุนนั้น จะมีผลงานที่ใช้ได้ทีเดียว ชาลี มังเกอร์ จากเว็บไซต์แนะนำการลงทุน คิปลิงเกอร์ ปี 2009 เราอาจจะพูดได้ว่ามังเกอร์เชื่อว่าทฤษฎีตลาดมีประสิทธิภาพโดยส่วนใหญ่ และเขาเชื่อว่าความต่างระหว่างมีประสิทธิภาพโดยส่วนใหญ่กับมีประสิทธิภาพโดยสมบูรณ์ นี่แหละที่จะสร้างโอกาสมากมายให้นักลงทุนแบบเน้นคุณค่า เพราะบางทีหุ้นจะถูกประเมินราคาต่ำไป และบางทีก็สูงไป ใครที่เคยผ่านช่วงฟองสบู่มาแล้วแบบผม และยังเชื่อว่าตลาดมีประสิทธิภาพโดยสมบูรณ์ ตามทฤษฎีตลาดมีประสิทธิภาพอย่างสูงโต่งนั้นถ้าจะบ้า หลักการพื้นฐานอย่างหนึ่งของวิธีการลงทุนแบบเน้นคุณค่าของเกรแฮม คือราคาหุ้นจะขยับขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาเป็นวัฏจักร แต่นักลงทุนแบบเน้นคุณค่าไม่เชื่อว่าจะสามารถคาดคะเนวัฏจักรธุรกิจเหล่านี้ จนสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดในระยะสั้นได้ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้วัฏจักรธุรกิจจะขับเคลื่อนในราคาขยับขึ้นขึ้นลงลงแบบคาดเดาไม่ได้ แต่ก็สามารถเทียบเคียงกับมูลค่าที่แท้จริงได้ โดยมูลค่าที่แท้จริง เปรียบเสมือนตัวเลขบนเครื่องวัดความดัน ซึ่งทำหน้าที่เป็นจุดอ้างอิงให้เรานั่นเอง หน้าที่ของนักลงทุนไม่ใช่การคาดเดาการขึ้นลงของราคา แต่เป็นการรออย่างใจเย็น และพร้อมที่จะซื้ออย่างรวดเร็ว และเต็มที่เมื่อราคาต่ำพอ หรือขายเมื่อราคาสูงพอ หากเทียบกับมูลค่าที่แท้จริง อาจกล่าวได้ว่า สิ่งจำเป็นสำหรับนักลงทุนแบบเน้นคุณค่า คือการตอบสนองอย่างรวดเร็ว และเต็มที่ต่อราคาที่เหมาะสม ที่โผล่ขึ้นมาโดยไม่ได้คาดไว้ล่วงหน้านั่นเอง สำหรับเกรแฮมแล้ว นับเป็นโชคดีที่ได้ซื้อขายกับตลาดที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เพราะตลาดจะมีทางเลือกให้คุณอยู่ตลอดเวลา ชาลี มังเกอร์ กล่าวไว้ที่โรงเรียนธุรกิจแห่งมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ปี 1994 อารมณ์แปรปรวนของในตลาด ถือเป็นเรื่องดีสำหรับนักลงทุนแบบเน้นคุณค่า เพราะบางครั้งตลาดจะนำเสนอราคาที่ลดพิเศษ และบางครั้งก็รับซื้อสินทรัพย์ในราคาที่เกินมูลค่าที่แท้จริง ทั้งนี้มังเกอร์คิดว่าไม่ควรมองว่าในตลาดฉลาด แต่ให้มองว่าเป็นผู้รับใช้คุณ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ราคาหลักทรัพย์จะขยับขึ้นสูง หรือต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง จึงไม่ต้องไปพยายามคาดเดาว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ให้รอคอยอย่างอดทนจนมันเกิดขึ้นเอง นักลงทุนแบบเน้นคุณค่านั้นจะดูที่ราคาหุ้น แทนที่จะเก็งเรื่องช่วงเวลา ซึ่งความยากของวิธีลงทุนแบบเน้นคุณค่าของเกรแฮม ก็คือการอดทนรอนี่เอง ถ้าคุณคาดหวังว่าจะทำกำไรจากตลาดได้มากพอ ที่จะซื้อรถสักคันในสัปดาห์หน้า รับรองได้เลยว่าคุณจะต้องล้มเหลว ความจริงที่น่าเสียดายคือราคาหุ้นเป็นผลสะท้อนของความฉลาดและความโง่เขลาของคน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะหุ้นถูกประเมินราคาแบบหุ้นกู้ โดยอิงจากการคาดการณ์ความสามารถในการทำเงินในอนาคต ที่พอดูสมเหตุสมผล อีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะหุ้นถูกประเมินราคาเหมือนภาพวาดของแรมบรังต์ซึ่งคนซื้อกันเพราะราคามีแต่จะสูงขึ้น ชาลี มังเกอร์ จากนิตยสาร ฟิแลนโทรฟี ปี 2009 การแห่ตามฝูงชนจะทำให้คุณตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของตลาด เพราะจริงๆแล้วตลาดก็คือคนหมู่มากนั่นเอง และถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนกลุ่มนี้ แน่นอนว่าโดยตรรกะแล้ว คุณย่อมไม่สามารถเอาชนะคนกลุ่มเดียวกันได้ มังเกอร์เชื่อว่าการเคลื่อนไหวของราคาในระยะสั้นนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผล ไม่เป็นไปตามทฤษฎีตลาดมีประสิทธิภาพโดยสมบูรณ์ รวมทั้งไม่สามารถคาดเดาได้อย่างแม่นยำในสถานการณ์แบบนี้ คำแนะนำที่เรียบง่ายและดีที่สุด คือที่บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้ว่า จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภและจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว คำแนะนำนี้ฟังดูเหมือนง่าย แต่ความจริงแล้วทำได้ยากมาก เพราะต้องอาศัยความกล้าหาญในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา วิธีปฏิบัติตามปกติของเราก็คือ ถ้าหุ้นของธุรกิจที่เราชอบราคาตกลงมา เราจะซื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น บางครั้งเมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว คุณรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดพลาด คุณก็จะขายมันทิ้ง แต่ถ้าคุณหัดที่จะมีความมั่นใจที่สมเหตุสมผลในการตัดสินใจของตัวเองแล้วล่ะก็ จงซื้อเพิ่มขึ้น และฉวยโอกาสจากราคาที่ต่ำลงนั้น ชาลี มังเกอร์ กล่าวในที่ประชุมประจำปีของบริษัทเวสโค ปี 2002 วิธีลงทุนแบบเน้นคุณค่าของเกรแฮมตั้งอยู่บนพื้นฐานความเสี่ยงที่จะเสียผลประโยชน์นั้นถูกกำหนดโดยราคาที่คุณซื้อสินทรัพย์นั้นมา ยิ่งคุณซื้อมาในราคาสูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนมากขึ้นเท่านั้น ถ้าหุ้นตก ความเสี่ยงก็จะลดลง ไม่ใช่เพิ่มขึ้น ด้วยเหตุนี้ นักลงทุนแบบเน้นคุณค่า จึงมองว่าการที่หุ้นตกเป็นโอกาสที่จะซื้อหุ้นตัวนั้นเพิ่มขึ้น อย่างที่บัฟเฟตต์เคยพูดเปรียบไว้ว่า ผมตั้งใจจะซื้อแฮมเบอร์เกอร์กินไปตลอดชีวิต เวลาแฮมเบอร์เกอร์ราคาถูกลง เราก็ร้องเพลงฉลองกันที่บ้าน เวลาแฮมเบอร์เกอร์ขึ้นราคา เราถึงจะร้องไห้ หลักการที่ 4 ทำตัวมีเหตุมีผล ไม่มีอคติ และไม่ใช้อารมณ์ ความมีเหตุมีผลไม่ใช่แค่สิ่งที่จะช่วยให้คุณทำเงินได้มากขึ้น แต่มันเป็นหลักการที่ต้องยึดมั่นเลยทีเดียว ความมีเหตุมีผลเป็นแนวคิดที่ดีมาก คุณต้องหลีกเลี่ยงความไร้สาระทั้งหลายที่ใครๆก็เป็นกันอยู่ในตอนนั้น คุณจำเป็นต้องพัฒนากระบวนการคิดเพื่อที่จะช่วยป้องกันคุณจากสิ่งเหล่านั้นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ชาลี มังเกอร์กล่าวในการประชุมประจำปีของบริษัทเวสโคปี 2006 การมีเหตุมีผลเพิ่มขึ้นไม่ใช่สิ่งที่คุณเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำ แต่เป็นหน้าที่ที่คุณต้องพยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การที่เบิร์กเชียร์ทำได้ดีมาก ไม่ใช่เพราะพวกเราฉลาดมาแต่แรกหรอก เราไม่ประสีประสาเลยแหละ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเบิร์กเชียร์เริ่มต้นมาจากความโง่เขลาและความล้มเหลว ชาลี มังเกอร์กล่าวในการประชุมประจำปีของบริษัทเวสโคปี 2011 แนวคิดเรื่องการมองสิ่งต่างๆอย่างเป็นกลาง และการไม่ใช้อารมณ์จะไม่มีวันล้าสมัย ชาลี มังเกอร์กล่าวในการประชุมประจำปีของบริษัทเบิร์กเชียร์ปี 2003 มังเกอร์พูดย้ำอยู่เสมอว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนที่จะประสบความสำเร็จคือความสามารถในการคิดและตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ความสำคัญของความมีเหตุผลต่อวิธีการลงทุนแบบเน้นคุณค่าของเกรแฮมนั้นไม่สามารถเป็นการกล่าวเกินจริงได้เลย เพราะความมีเหตุมีผลคือวิธีป้องกันความผิดพลาดที่เกิดจากอารมณ์และจิตใจที่ดีที่สุด มังเกอร์เคยให้สัมภาษณ์โดยเล่าถึงคนที่นั่งติดกับเขาในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง ซึ่งถามเขาว่า บอกผมหน่อยสิ คุณสมบัติหนึ่งอย่างที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้คืออะไร มังเกอร์ตอบไปว่า ผมมีเหตุผล คำตอบคือ ผมเป็นคนมีเหตุผล อย่างไรก็ตาม ความมีเหตุผลนี้ใช่ว่าจะสร้างขึ้นมาได้ง่ายๆ มันทั้งไม่ง่ายและไม่เรียบง่าย มังเกอร์ต้องพยายามอย่างหนักในการฝึกฝนพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมา ซึ่งผมจะอธิบายเพิ่มเติมทีหลัง นักลงทุนแบบเน้นคุณค่าจะไม่พยายามคาดเดาพฤติกรรมของผู้อื่น แต่พวกเขาจะใช้เวลามากมายไปกับการควบคุมพฤติกรรมของตัวเอง เพื่อไม่ให้ขัดขวางการเป็นคนมีเหตุผล ไม่มีอคติและไม่ใช้อารมณ์ นักลงทุนแบบเน้นคุณค่าที่เก่งที่สุดจะเข้าใจดีว่า ถ้าคุณค่อยๆคิดให้ครบทีละขั้นจากสิ่งที่ง่ายที่สุด และใช้เครื่องมืออย่างรายงานตรวจสอบ ซึ่งตอกย้ำหลักการลงทุนแบบเน้นคุณค่าของเกรแฮม คุณก็จะสามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดส่วนใหญ่ หรืออย่างน้อยก็ความผิดพลาดใหม่ๆได้ โดยหนังสือเล่มนี้จะเน้นไปที่หลักการข้อที่ 4 ของเกรแฮม 3. ภูมิปัญญาอันหลากหลายจากทั้งโลก อยากรู้ อยากลงทุน ติดตามได้ใน EP ถัดไป